โอ้ เรือผมยังอยู่ที่เดิมครับ ยังไม่ไปไหน โอ้ แต่ว่าฝนตก น้ำเข้าเรือ ถอยออกมา ถอยออกมา น้ำขึ้นมาอีกแล้วครับผม โอ้ น้ำเต็มเลย เดี๋ยวเอาน้ำออกจากเรือก่อนครับผม เดี๋ยวไปยามดางกัน ครับผม ตอนนี้เราก็ได้มาถึง พายเรือมาถึงแล้วครับผม มาลุ้นดาง 5 เซน นี่ครับผม ตะเพียนครับ ดาง 5 เซนนะครับนี่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะครับผม อ้วนๆ เลย ปลาตะเพียนครับผม เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนครับ นี่ครับ ตัวอ้วนๆ เลยครับผม ดาง 5 เซนครับ ครับผม ผลงานเช้านี้ 2 เซน 4 เซน 5 เซนครับผม พอได้ปิ้งอยู่นะครับ นี่ 4 เซนไม่ค่อยถูก พอมีตัวครับผม ตอนเย็นมาใส่ใหม่ครับผม ย้ายที่ไปเรื่อยๆ ครับผม ใส่ดาง มันไม่ถูกก็ย้ายที่ไปที่ใหม่ น้ำ ถนนนะครับนี่ ใส่บนถนนเลย น้ำท่วมหมดแล้ว ข้าวน่าจะไม่รอดครับผม ข้าวนี่ เพราะมันท่วมนาน เป็นอาทิตย์แล้วครับผม ท่วมอยู่นี่ ตายครับ ข้าวเป็นแบบนี้ไม่เหลือ